มึงคิดว่าใครวะ
วอนวอน impostor ช่วยฆ่าช่วยฆ่าอีนี่หน่อยฆ่าอีอีอีทรงผม mohawk เนี่ย
ปัญญาปัญญาอ่อน
เอ้า
ไอ้เหี้ย
ดาวก็ตายเหรอ แน่ๆเลย เฮ้
อี
เฮ้ย
นี่ ไอ้
ที่เดิมที่เดิมกับของไอ้ปีเลยเว้ย
ไอ้พวกไอ้พวก
กูถามจริง
ไอ้เหี้ย
โอ้กูนั่งย่างไปไม่เลยอยู่
กูถามจริง
เนี่ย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 ออกอาการแล้วออกอาการกูว่ามีท่าที่แบบเมื่อกี้
ถามจริง ฮะ
ไม่ใช่กู
ออกอาการมันดิวเด้ๆเลย
ไม่ใช่กู
อะไรวะ ตลกอ่ะ
เฮ้ยมึงต้องเชื่อกูนะเว้ย
อ่า คำของของดากอนมันสนองคืนแล้วดากอน
ทำไม ทำไมทำไมอะทำไม
ไม่ใช่กู
ไอ้ก้อน
อธิบายอธิบายอธิบาย
ไอ้ก้อนเป็นอะไรเดี๋ยวกูจะฆ่าคนแรกเลย
อธิบายปุ๊บมามาพูดมา
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไม่ไม่คุยเลยเนี่ยไม่ใช่กู
อธิบาย
มึงอธิบายว่าทำไมมึงถึงไม่มึงเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออคือตอนแรกใช่ไหมกู กูเอาไปทำภารกิจอะไรนะไอ้ดึงดึงปราสาททรายออกอะไรไม่รู้อ่ะเสร็จแล้วกูก็ไปข้างล่างเพื่อไปตกปลาเว้ยแล้วตอนนั้นอ่ะ กูเดินผ่านไอ้นิวพอดีแล้วไอ้นิวมันก็ไอ้เยี่ยมพุกหยาเลยไม่รู้อ่ะกูก็ตกปลาเสร็จใช่ไหมตกปลากูก็ไปทอดปลาต่ออ่ะทอดปลาเสร็จกูก็ไปเอากิ่งไม้มาย่างมาร์ชเมลโล่แล้วคือตอนนั้นอ่ะไอ้นิวแม่งก็
เออ แล้วมึงก็ไปตัดไม้
ไม่
อ๋อ
ตอนแล้วพอกูตอนย่างมาร์ชเมลโล่เพิ่งย่างเองอ่ะไอ้นิวมัน report ศพเลยเว้ย
ทุกคนเห็นพวกไปย่างมัสเมโล่ไหม
ไม่เห็น
กูเห็นมัน
อุ้ย
กูไม่ได้อยู่แถวไอ้พวกอะ
กูเคยเดินผ่านคุกอยู่
อุ้ย ไอ้เหี้ยเป็นกูรู้แล้วแต่มันหัวใจ
อัน เฮ้ยอะไรวะ
กูว่าไอ้ปิ่นดีกว่า
โอ้โหทับพ่อมึงอ่ะ
เอา มึงไปโหวต
แล้วกูแบบเปลี่ยนด้วยกูแบบเปลี่ยนด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงไปโหวตปิ่นทำไมอ่ะ
เอาไอ้พวกเยอะกว่า
เฮ้ยไม่ใช่กู
ไอ้พวกเยอะกว่า
ไม่ใช่กู
เอา
กูสงสาร
ไม่ใช่ก
ใช่ปะ
มึง
ู
ไม่ใช่
กูบอกแล้
อ๋อ
ว
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว เฮ้ยกู
เฮ้ยดาวก็หัวเราะเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
อะไรนะ
มันเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เออ
ตอนเย็นอ่ามาผิดทาง
อืม เออ ทางนี้มีอะไรอ่ะอ๋อยังแบบ
อ่ากูต้องไปทางไหนวะ
ไอ้พวกไอ้เหี้ย
อะไร
โอ้โหแหลกเลย
เราต้องไปทางไหนวะอ๋อนี่ไง อ้าว
อ้า
ฮะฮะฮะ
โอเค
กูว่าแปลกๆอะ
อืมว่าแล้ว เรียบร้อย
เฮ้ยเราเห็นดราก้อนอยู่ตรงนี้เราก็มาทำอะไรอ่ะ
อืมอืมอืม
เบาเบาเราด้วย น่าสงสัยจังเลย
อืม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 
เฮ้ยใครเงามืด ไอ้ปิ่นไอ้เหี้ยปิ่นคอยาวชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไรปิ่น อะไรปิ่นอะไรปิ่น
เฮ้ย
อะไร
พากูไปหน่อย
ไอ้นี่ตามกูมากูเจอ
พากูไปหน่อยเออพากูไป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 ตรงไหนตรงไหน
อะไรอะไร
สั่งไงนะสั่งไงนะสั่งไงนะ
อะไร ฮะ
กูเจอศพกูเจอศพกูเจอศพ
ไหนไหนเอ้า ไหนอะ
ไอ้เหี้ยภูมิใจคนแรกเลย
ไอ้เหี้ยกูแอบให้กูพูดให้กูพูด
ไหนอะ ศพศพอยู่ไหนอะ
ขอพูด ตบอยู่ในห้องแลบข้างล่าง
ไอ้ที่เป็นหัวอะไรวะ
อ๋อ
กูตามดาก้อนลงมาแล้วกูก็เจอบิ่นอยู่ที่ห้องสองกล้องแล้วกูเพราะว่ากูแยกทางไปแล้วก็ไปเจอบิ่นแล้วกูก็ปล่อยดาก้อนไปเพราะฉะนั้นกูสงสัยดาก้อน
อ๋อ
เออสงสัยเหมือนกัน
งั้นผมสงงั้นผมถามกลับด้วยเหมือนกันนะคือคุณมีเจตนาอะไรที่จะมาบอกว่าผมเป็น คุณบอกว่า ตอนนี้ผมอาจจะไม่เป็นก็ได้แล้วทำไมคุณถึงต้องคิดว่าผมเป็น
เพราะว่ามีดาก้อนคนเดียวที่นั่งก่อนที่ก่อนที่เราจะไปเจอปิ่นที่ห้องสองที่ห้องสองร่องซึ่งอยู่ไกลกันมากๆเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ชั้นล่าง
เพราะว่า อ่า
ใช่
แล้วคนอื่นๆล่ะ
ตอนนั้นสองกล้องอยู่ด้วยแล้วเผลอไปเห็นศพ
คนอื่นคนอื่นคนอื่นไม่มีใครตามมาเราเชื่อว่าเขาอยู่ฝั่งนู้นกัน
อ่า
ใช่
เฮ้ยแต่ว่า
เอาตามตรงป่ะผมไม่ได้ไปทางไหนเลยผมอยู่ตรงห้องกลาง ไอ้ตรง ไอ้ที่ยางมัดไมโลอ่ะ
มีมีใครเห็นดราก้อนอยู่ตรงอื่นหรือไม่เราไม่เชื่อเพราะว่าเราตามดราก้อนมา
กูไม่รู้กูอยู่ข้างล่าง
กูไม่รู้กูอยู่ข้างล่าง
มีใครเห็นดามีใครเห็นดราก้อนอีกไหม
ไม่เห็นอ่ะกูมาตอนสุดท้ายที่ไอ้ปิ่นมันบอกว่าเฮ้ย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 อะไรก็ไม่รู้อ่ะกูอยู่ตรงแถวแบบอะไรนะห้อง
ไม่
เฮ้ย
ข้างๆบันไดอ่ะ
ใกล้ๆกับบันไดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยบูมแน่เลยไอ้สัตว์
อืม
ฮะ
บูมตายแล้ว
<laughs> มีเหตุผล
เอาล่ะ หึ
อ่ะโหวตกูมาก็ได้มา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 
โจโจปิ่น
เหลือเหลือมึงอะปิ่น
ปวดเลยปวดเลย
อะไรนะ
ยายกูพูดเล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 ยอย่าเพิ่งเชื่อกูอย่าเพิ่งเชื่อกูพูดเลยกูพูดเลย
มาโหวตกู โหวตกู ไอ้เหี้ยโหวตกู
คอยาว
โง่
โหวตกูถ้าไม่แพ้ถ้าไม่ชนะเหลืออะไรยังไงกูแพ้
ว้ายยิบหาย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
แล้ว
อ้าว อ้าว
ทำไมไอ้ไอ้ไอ้
พี่ก้อนโกรธแล้วนะพี่ก้อนโกรธแล้ว
เฮ้ยยิบหายแล้ว
เฮ้ย ปิ่นปิ่นไอ้ปิ่น
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะอ่าพุกเมื่อกี้อ่ะมึงอยู่ไหนวะ
เออกูอยู่ในห้องอะไรวะ กูอยู่ในห้องห้องแลบอะเมื่อกี้
แล้วปิ่นปิ่นแล้วเมื่อกี้มึงเห็นเมื่อกี้ตอนกูวิ่งมากับมึงอ่ะปิ่นมึงเห็นโซล่าไหม
อืมเห็นโซล่าอยู่อยู่แถวเออ
ใช่ไหมวะปิ่น
อืม สองกล้องอยู่
ไป เฮ้ยใช่ป่ะเนี่ย
กล้องไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
มึงขำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้พวกเหรอ ไอ้พวกแน่เลยไอ้พวกแน่เลยไอ้พวกแน่เลย
ว่าไงสัตว์
โคตรเหี้ย
ไปออกไป
เป็นไร
เออ
เอาเป็นไรกันอ่ะเอา
เฮ้ย
เอา
อ้าวกูนึกกูนึกว่ามึงกรี๊ดแล้วมึงกูนึกว่ามึงตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่กูยังไม่ได้กรี๊ดไอ้เหี้ยมึงสิกรี๊ด
มึง ใครกรี๊ดอ่ะ
มึงไง
อ๋อกูกรีดเอ้ย
ฮะ อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
เอาแล้วกูเมื่อกี้
อะไรอะไร
อะไรนะ
งงงเมื่อกี้เมื่อกี้
กูกรีดไอ้เหี้ย
ฮะ อะไรวะ อะไรวะ
ไม่ใช่ผิดกรีดหรืออะไรอะไร
อ่ะขอโทษขอโทษ เมื่อกี้อ่ะนึกว่าโซล่ากรีดแต่อ๋อพุกกรีดถ้าเกิดโซล่ากรีดอ่ะก็คือไอ้พุกแน่ๆเพราะว่า
ทำไมไอ้มันหัวเราแปลกๆจังวะเฮ้ย
กูไม่ได้เลยกูไม่ได้เลย
ตัวได้
กูไม่ได้เชื่อใจมันเลย
มีคน มีคนเดียวเท่านั้น โซล่าใช่ปะ
ฮะ
ใช่ไหมโซล่า
อะไรหรอ
เกิดเกิด
ไม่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 ก่อนหน้านี้ที่อะไรนะที่แบบ
เกิด
อะไรวะใครกรีดนะไอ้พุกใช่ไหมเออแล้วกูก็เดินไปหาแล้วกูก็งงว่าใครกรีดวะไอ้เหี้ยตอนแรกกูนึกว่าไอ้นิวมันกรีดเว้ยกูก็แบบเอ้าอะไรเป็นอะไรกัน อ๋อและไอ้นิวมันก็บอกว่าไอ้พวกมันกรีดกูก็เลยแบบอ๋อไม่มีอะไรกูก็เลยเดินมา
หรือ หรือว่าปิดจัดฉากวะ
ฮะไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
จัดฉากก็เลย
ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
คือกูตามปิดไม่ไม่คือกูตามปิ่นไปโดยตลอดถ้าเกิดมันจะฆ่ากูมันคงฆ่ากูแล้ว
ขามาพ่อกับบัว
เหรอวะไอ้ปิ่นเหรอวะ
กูจะร้องไห้อะไรเนี่ย
เย้เป็นมั่ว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 
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นดิ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแต่ถ้าขอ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 เฮ้ยถ้าเกิดปิ่นมันเป็นจริงๆอ่ะกูตามปิ่นไปตั้งนานนะเว้ยประมาณห้าสี่ห้านาทีได้ถ้าเกิดมันเป็นอ่ะมันฆ่ากูนานแล้วนะเว้ยนี่มันแค่แบบมันแค่มองว่ากูร่วมมือกับมันมันเลยไม่ฆ่ากูวะแล้วมันก็จัดฉากหรือเปล่า
คิดอะไรมากซื้อใจไง
อ่ากูไม่เห็น
จริงเหรอ
กู
เฮ้ย
โหวตใครดีอ่ะ
เอา
เอ้ย
หัวตัวเอง
พี่เป็น
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยมึงหยุดมึงหยุด
หัวตัวเอง
เอากูหลุดอ่ะ
หัวเราะแล้ว
ไอ้เหี้ยผมเป็นเหี้ยอะไรอะหลุดอยู่ได้เนี่ย
อ้าว มึงหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ไอ้ควาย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 ไอ้
เอ้า
กูชนะไอ้เหี้ย
เอ้า
ควาย
กูชนะกูชนะไอ้พวกโง่
ไอ้ควาย
ไอ้
กูชนะไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่